ผัดลมโบปินชีสชียบปักให้ทานผสมเบึงโบปินแต่ห้องซื้ว่าไฟเข่าอยู่ก็เปิดไว้แล้วล้องเปลี่ยนเลขเบึงเปลี่ยนเลขเลขใดกับโบปิน ก็ไข่ฟ้าตะแกงด้านหน้ามันออกแล้วก็เอามือปินเบิงเอามือปินเบิงมันเกิดเบยากปินเอามือสุกไปกับฟืดฟืดราคาหุ้นซื้อก็มีเสียงดังอึ้งๆกาลองถอดปักเบิงเอามือปินเบิงนั่นปินปินได้แบบง่ายเลยมอลลิด ปินสบายเลยแต่ว่าเวลาเสียบปลักแล้วบูปินแกนกักลองเสียบอีกใหม่เสียบปุ๊บกันแน่นปับเลยแบบนี้คือซีเมนแกนโรเตอร์กับแกนสเตเต,เต,เตอร์มันติดกัน แล้วค่อยกะไข่ออกมาไข่ฟ้ากบมันออกไปละสังเกตเบิ้งก็เห็นแก่นมันคอนซูมภาพมาเบิ้งใกล้ๆเห็นบอกแก่นคอนแล้วก็มีขี้เล็กเป็นฝอยเป็นพงขี้ฝุ่นเคลือบเต้มแบบนี้เกิดจากบุดมันหลวมบุดมันเลิง ส่วนใหญ่สาเหตุอาการบว้มีก่อเกิดจากบุญหลวมบุญเรืองแล้วก็แกน็จอยแต่ว่ามันก่อนว่าแผ่นซับน้ามันมันแห้งแผ่นซับน้ํามันแห้งแล้วมันก็บบมมีน้ํามันมลเลี้ยงแล้วมันเกิดคมห้อนแล้วมันก็เลยไม่ไม่เกล็อันนี้ก็แมนเป็นการต่อแบบบเมหยมห้อยปันได ต่อคาปาซิเตอร์ริยมหอย้อยก็ค่อยกระสีมั่งเบึ้งเลยมั่งเบึงว่ามันเพยอยู่ใส่เน่บูทมันก็มีบูทแกนด้านหน้ากับบูทแกนด้านหลังมาค่อยกระสีมั่งเบึงว่าบูทด้านหลังมันกระเพยเบาหรือว่ามันเพยแต่ด้านหน้า ก็ใครเบิ้งด้านหลังก็คห้มซื้อไปยังดีอยู่ด้านหลังยังงามอยู่ซูมพามากไกลๆเห็นบ่ด้านหลังยังปกติดีคอนเบิ้งกับบนเองเลย กะสิคไข่หมก,กระโลกมันออกมาแล้วค่อยคิดว่าค่อยสิเปียนเอาตลับลูกป,ปืนใส่ยูบใส่บูดแต่ว่าก็ายังสีใส่เก่นเก่ามันแล้วค่อยเกานอนลงแล้วก็ไม้เม่าหมุนไว้ แต่ว่าตอนนี้มันเก,กะกะเกะกะเฟืองใส่ก็สิหันออกก,อก่อนก่อนก่อนว่าเสียวนอนลงยั่นเวลามากแล้วคนลวดมันสีหลูดลงมาแล้วมันสีขาดเบิดก็เลยว่า,อานอนลงไว้ปลอดภัยไว้ก่อน เอาไม้มาหมุนเพื่อว่าสีได้เคาะเคาะเดือยล็อกกั้นใบพัดลมแล้วค่อยก็ดคลืนว่าค่อยสีทอดเอาของหัวก็โลกกับคนลวดออกมาก,ก่อนขครออกมาเบิ่งก็มีเศษ เศษแกนมันเป็นกี่ฟูลเปอเต็มเบื้งแกนของแกนด้านหลังมันก็นยังดีอยู่โบมีหอยใหม่ก็ค่อยวางวางกล้องโทรศัพท์ไว้ หน้าโตเวลาเคาะมันก็นเลยเสะเทือนก็ขออภัยทันผู้ชมอันนี้มันเด็ดล็อกอันนี้มันเล็กทรงก็ะทอนมาง่ายงไงพอบูดมันรวมละ เห็นว่ามีเก่ยนเกียนมันไม่ไม่เป็นห้อยดำเคยเลยเกียนไม่เป็นห้อยดำแต่ว่าโบาหูซึกว่าเกียนมันจอยเกียนบ่จอยแต่ว่ามีห้อยใหม่เพราะว่าค่อยมือลูบเบิงมันยังเพียงอยู่แ็คือซิมิเตบูดนี่แหละที่ว่ามันหลวมมันเลิงที่ว่ามันเสียหาย ค่อยกับสิแก้ทิมเลยก็เอาแกนสเต,เตเตอร์มาเบิงเบิงคนลวดมันเบิงบอลมันหะบอลสเต,เตเตอร์กับโรเตอร์หากัน เนื้อเบิก็อู้สึกว่ามันรวมหลายหลีรู้สซึกว่ามันจะแววไปขังหนึ่งอันใหญ่พวดเอาอันน้นอยตอละลบิดแปรมางัดก่อนตอละลบิดแปลตัวน้อยตัวใหญ่มันแย่บาเขามันเงึงได้แล้วก็เอาตัวแปรตัวใหญ่มางัดงัดทิมเลยบัเอาเราบวาใส่บูด เอาลูกปืนมาใส่แทนอันนี้ก็เป็นบูดมันแล้วก็แผ่นซับน้ำมันก็ยังให้เห็นแจ้งแจ้งแต่ว่ากล้องมันบูซูมบบโฟกัส ค่อยกรเสียวดอกสวานมาควันก่อนเพราะว่าสิีใส่ตะลับลูกปืนอันนี้เมนตะลับลูกปืนที่ว่าจะเอามาใส่แล้วก็ถ้าใส่แล้วก็สิสูบขา้าวแกนได้แบบอย่างจิหมุนหมุนได้แบบง่ายๆเลยว่าเปินแบบง่ายๆ บอนนี้เป็นบอลแกนโรเตอร์หะกับสเตเตอร์บางบอลที่ว่าชิควัน อันนี้ก็เป็นดอกสว่านที่ว่าเสี่ยมาควันควันเบาเบาพัดลมก็เปลี่ยนออาตละลบิดออกเสี่ยอดอกสว่านใส่แทนถ้าหากว่าใส่ตารับลูกปืนเลยมันจะบอกอดีเพราะว่ามันคงตารับทุกปืนจะโผขึ้นมาน้อยหนึ่งแล้วมันก่ มันจะโบจีบดีก็ค่อยๆควัญค่อยๆขวนไปเรื่อยๆแล้วก็มือลูบเบิงกล้าาพอด,ดีแล้วก็มือลูบเบิ้ง รูปเบื้องธรมันเพียงดีแล้วก็เศร้า,เ,าเพียงดีแล้วก็เศร้า,าถรมันยังบ่เพียงก็ควนต่อแต่ค่อยว่ามันเพียงละซัมนีก็เอาละแล้วก็เอาบัางลมมาเป่าเป่าอสเศษของโลหะออก เศษขางเศษโลหะที่ว่ามันติดเปลอนาไม้มันสะอาดก็มือรูปนำเพื่อให้มันลูดออกไปถ้าบอมือรูปมันก็จะติดอยู่นั้นแล้วก็เอาตะลับลูกปืนมาใส่ ห้องลูกยางครั้งนี้เบิงบ้ง,งเบอร์มัน6กสองแปกนมันแปมิลก็ค่อยๆเอามือเน้นลงเน้นลงให้มันลงพร้อมกันก็เพียงจัดเลย ถ้า,ากว่าบบควันเบ้าก่อนมันจะเหลือขึ้นมามันเหลือขึ้นมามันจะใส่ยากจากนั้นกราเกลียนมาใส่เกียนมาใส่กับพอดีปรับลองปิ่นเบิงเห็นว่ามอนมอนลิดเลย คอยว่ามอนกันใส่บูดอีกแล้วก็จับแกนนรววดแกนสเตเต,ตอร์มาเบิงงมาเบิงงก็เห็นหอยขี้ฟุ้นเป็นคราบโลหะเป็นคาบของของบูธท,ที่ว่ามันเหี่ยนตกลงมาคอยการนามัยให้มันสะอาด ทำยึดนึกว่ามันจะเป็นเหน,นียวๆติดลองพัดเบร์เสาออกง่ายๆเป็นแบบคือกี่ฝุ่นก็สิประกอบตอนนี้ค่อยคืดว่าคอยลืมลืมหยอดน้ำมันใส่แผ่นซับน้ำมันคอยชิหยดน้ำมันก่อน เพราว่าให้บูทด้านหลังมันมันนานเพค่อยขึ้นว่าถ้าบ่ยอดน้ำมันบ่ด่นบูทด้านหลังมันก็สีเพยขึ้นกันกับ,บ่ยอดหลายประมาณจะสีหรือว่าหยอดยอดใส่แผ่นซับน้ำมันด้านใน เพราะว่าแผ่นซับน้ำมันมันบ่มีน้ำมันมันแห้งยอดให้มันพอเตะซุ่มๆถ้าหากว่าแผ่นซับน้ำมันมีน้ำมันมันจะเห็นให้บูดนานเพีือสิได้ล่ะ แล้วคอยกระซิประกอบหันหน็อตกระยัดเข้าไปแบบซื่อเลยแล้วก็ยับแกนเบิงหน่อยหนึ่งต้องให้มันยับได้หน่อยหนึ่ง แล้วค่อยกับจะเปลี่ยนเอาตะละบิดใส่เอาดอกสวบานออกก็หันน็อตเข้าไปหันน็อตให้มันครบสี่อันหลังจากหันน็อตแล้วก็เอามือบิดเบ่งบิดเบ่งแกนมามันมอนบ่ะ ถ้ามันโบมอนกะหาเอาตะบิดหรือว่าอันใดก็ได้ค้อนตีก็ได้มาเคาะเคาะค่อยๆก็ลองหมุนเบิงหมุนเบิงก็คงซึกว่ามันฝืดมันโบมอนดีปันใดก็มีตะลบิดอยู่ใกล้ เลยใส่ตะลบิดเคาะเคาไปน้ำกระมูลไปน้ำกลาว่ามันมอนดีแล้วก็เศร้าเพราะว่าตอนที่หันนอดเข้าไปมันตึงพัลลมมันจะเป็นแบบนี้เกือดว่าสูนววยเลยหันเข้าไปมันจะฝืดแล้วคอยกับจิตทดลองเบิงมามันปิ่นบ่เอาสก๊อตเทียบดำมาเัีนใส่ที่ปลายของของแกนมอเตอร์พัลลม เวลาเสียบปลั๊กจะได้เห็นว่ามันปิน่นวันนี้ค่อยกัดสีเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กกับปิ่นทันทีเลยตอนนี้โหแล้วว่ามันปิน่นเทปนี้ก็บ่อประโยชน์ละจะดึงทิมต่อไปค่อยกัสชีจอดสายไฟของ คาปาซิเตอร์มันเียมห้อยแบบนี้มันบกคักมันได้ก็ไม้ไม้ใส่ไฟก่อนไม้ใส่ไฟออกแล้วก็เบิ้งค่ามันหนึ่งจุห้ามโครฟาดคอยกัดเซมิเตอร์มาวัดเบิงว่าค่ามันได้ตามที่เขียนบ่ ก็ได้1นึจุดสีเจไมโครฟรัชก็ถือว่าใกล้เคียงใกล้เคียงที่สุดเลยจะน,นั้นกับเบดขามันให้มันซื้อแล้วก็ ค่อยกับสียอดตะกัว,กวใส่ทีใส่ไฟบนนี้ล้ะสวนมันยาวพดกับสีตัดทิมต้องหยดตะกัว,กวใส่ใส่ไฟก่อนเวลาจอดจางสบาย ส่วนเกินของมันตะทิมมันยาวโพดแล้วก็ยอดตวัวในหนึ่งไ่ทีคาปาซิเตอร์จากนั้นก็จาบมาจอดใส่แบบนี้มันจังคอยหาประกันดีบบมิลูด ตอนนี้กติดดีล้วยู่ดีเลยแล้วหลังจากนั้นคอ่อยกลับประกอบพียมห้อยแล้วก็อามาวางลุงลุ่มเสียบพักเปิดเบิงปิ้นแล้วทานผสมปิ้นพิมยมห้อย